สวัสดีค่ะ สามจุดสอง เป็นการสร้างมุมเป็นสองเท่าของมุมที่กำหนดนะคะ มุมนี้ <coughs> ครู สร้างเป็นต้นแบบไว้แล้วนะคะ ก็คือ สี่สิบ องศา นักเรียนสังเกตนะคะ ดังนั้น สองเท่าของมุมที่กำหนดจะต้องเป็นเท่าไหร่เอ่ย แปดสิบ นะคะ ก่อนอื่นวิธีการนะคะ ให้นักเรียนลากเส้น เออลากขนาดของมุมคือกลางกลางเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ลากมานะคะ เสร็จแล้วใช้วงเวียนขนาดเท่าเดิม มาลากตัว ตัวตัวใหม่ของเราที่เราต้องการให้มันเป็นสองเท่านะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนกาง กางดูว่าขนาดของมุมเป็นเท่าไหร่ วิธีการกางก็คือดูจิ้มดูนะคะ ว่ามันกางเท่าไหร่ นี่คือการกางของมุมนะคะ ใช้วงเวียนจิ้มเนาะ แล้ว มาจิ้มตัวที่เป็นจุดตัด อ่า ลาก วัดขนาดแล้วก็ลากวงเวียนนะคะ ได้หนึ่งจุด สองเท่าก็คือต้องทำกี่ครั้ง สองครั้งนะคะ แบบนี้ เห็นไหม เห็นอยู่เนาะ อ่า ดังนั้นจะเจอ จุดตัดจุดที่สองตรงนี้นะคะ ลากมุม ชิง อ่า ทีนี้ลองเช็คดูจะเป็นมุม D E F ที่มีขนาดเป็น สองเท่าของมุมที่กำหนด ลองดูเมื่อกี้ สี่สิบ ตอนนี้จะต้องเป็น แปดสิบ นะคะ แปดสิบ อ่า ถูกต้องเป๊ะเลยนะคะ โอเค ลองทำดูค่ะ